สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ กับมื่อนี้อยู่กับ ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ บ่าวตะคำตะกาครับ ทีมงานวันหน้าครับ ละกา ขามซะก่อนครับอันนี้ ขามซะก่อนครับยังบ่บอก <laughs> น้องปิ่นครับนางเอกช่องครับ ด้านซ้ายสุดหรือด้านขวาในจอ ของพี่น้องก็คือ พอของบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ อันนี้คือพอแท้ๆมื้อนี้กับบรรยากาศ เคินว่ากินเข่าว อยู่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับมื้อนี้มากินเข่าวครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศใต้แสงจันทร์ว่ะ
แสง
เรียกว่าใต้แสงจันทร์ครับ
จันทร์เต็มดวง
ก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณ พี่น้องครับสุขุสุขคนที่อวยพร บ่าวนิพนธ์คำตะกาวันเกิด 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ละกา มื้อนี้ ขอบคุณ ผู้ไทยดำครับ ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ขอบคุณบ่าวตะคำตะกาขอบคุณ ผู้
ครับ
บ่าวเอทีมงานมันหน้า และกับพ่อที่มาซอย บ่าวนิพนธ์ติดตั้งเสาไฟฟ้าแล้วพี่น้องมีเสาไฟฟ้าแล้วครับมีไฟฟ้าใส่แล้วแต่ว่าเฮา เหลือ หม้อเหลือมิเตอร์ ที่จะมาติดให้ ละกาเมื่อนี้ แล้วอีกหนึ่งท่านที่ผมขามไปเมื่อกี้นี่ อันนี้คือให้พี่ให้น้องผมเชื่อว่าหลายๆท่านนี่ ต้องรู้จัก บุคคลท่านนี้ครับผมเชื่อว่าพี่น้องอีสานบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็น อีสานนี่รู้จักแน่นอน 100% ภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลางที่ชื่นชอบใน เขาเอ่นว่าวัฒนธรรมของอีสานเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักอาจารย์ท่านนี้ อาจารย์สีคันโซ่ครับพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผม รู้สึกดีใจมากครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ อาจารย์สีคันโซ่นี่เดินทางมา200กว่ากิโลพี่น้องจาก
260 กิโล
เมืองร้อยเกิน ก็คือร้อยเอ็ดครับ เดินทางมา อวยพรวันเกิดบ่าวนิพนธ์คำตะกา อวยพร เดินทางมาซอยบ่าวนิพนธ์คำตะกา ดึงเสาไฟฟ้าพี่น้อง
ให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
ในการบุกเบิก
ผมดีใจที่
พื้นที่
ได้มานั่งกินข้าวกับอาจารย์สีคันโซ ผมเคยเบิ่งนิทานกล่อมตั้งแต่ยังน้อยๆพี่น้องตั้งแต่เน้นหน่อย
ยังน้อยๆ
ยังน้อยๆตอนนี้เพิ่นอาจจะเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
โอ้อ้วนใหญ่สูง
ครับ
180 มันจะกินขี้ม้านะวะ
ผมเชื่อว่าทุกท่านเคยเบิ่งทุกท่านรู้จัก แล้ว เฮาก็ได้เบิ่งแต่ผลงานที่ หลายผลงานที่อาจารย์เฮ็ดทิมไว้
ครับ
แล้วพี่น้องก็คิดฮอดคิดถึง ผมนี่ได้รู้จักอาจารย์เมื่อครั้งที่เดินทางไปสปป.ลาวที่อาจารย์เดินทางไปบ้านน้องปิ่นกับบ่าวนิพนธ์ครับ
อืมแม่นแม่น
โดยรู้จัก ต้องขอบคุณพี่นายชวการครับกับ พี่ตุ๊ก
อืม
ที่เฮ็ดให้ผมนี่ได้รู้จักกับอาจารย์สีคันโซ และก็รู้จักมักคุณฮักแพงเคารพ ได้คำแนะนำ หลายๆอย่าง และเมื่อนี้นี่ดีใจแห้งอาจารย์ขับรถมาเกือบ300กิโลพี่น้อง มาหาบ่าวนิพนธ์คำตะกามาสวนบ่าวนิพนธ์ทั้งที่ทางบ่แล้วอาจารย์ได้ย่างลุยขี้ตมเข้ามาครับจอดรถไว้พุ่น แต่ว่าเมื่อนี้เนี่ยมันแห้งผมก็ รถไถพยายามเฮ็ดแล้วก็เอารถเขามาได้
โอ้รถไทยเขามาแบบนี้
ครับแดงจบเจียเพื่อเอารถเขามา
อืม
เพราะว่า มันต้องขนของขนปูนขนหยังครับ ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันจบเจือ ก็ดีใจครับดีใจที่อาจารย์ขับรถมาหาผม300กว่ากิโลพี่น้องเพื่อมา หาบ่าวนิพนธ์ก็รู้สึกอบอุ่นมากมื้อนี้ก็รู้สึกอบอุ่นได้ ผู้ไทดำนี่ เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆบ่าวนิพนธ์ครับมีหยังเนี่ย ก็จะมาหามาซอย แล้วก็น้องไส้อีกท่านหนึงอ่ะทีมงานบ้านนา
นั่นนี่เลย
ครับ
ร้านบ่
ครับอันนี้น้องไส้นี่บ่าวตาคำตะกายเนี่ยอยู่นี่อยู่แล้วครับเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็
อยู่บ้าน นี่มองกล้อง
นน้องครับ
มองกล้อง เออ
อีกน้องไส้ท่านหนึ่งก็คือ บ่าวเอทีมงานบ้านนานี่เกือบ300กิโลคือกันครับ200
200ต้นๆครับ
200ต้นๆเนาะ
ครับ
ก็ดีใจที่ขับรถมา200กว่ากิโล เพื่อมา เฮ็ดไฟให้บ่าวนิพนธ์มาซอยบ่าวนิพนธ์เฮ็ดไฟครับ มาขึ้นเสามาเฮ็ดเสาซอย แล้วก็มาอวยพรวันเกิดมาร่วมกินข้าวแลงนำ ก็รู้สึกดีใจ บาดนี้กลับมาเรื่องนิทานก้อมพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งผลงานเก่าๆด่วนๆผมก็เลยบอกคุยกับอาจารย์ตอนอยู่ลาวว่าอาจารย์ครับ ผมคือทอดนิทานก้อมผมได้เบิ่งแต่เน้นหน่อยเพิ่นละเบิ่งหลายๆเรื่องหั่นล่ะอยากเบิ่งเน้นหน่อยตอนนี้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเลยเพิ่นเป็นหยังครับท่านดอก ให้อาจารย์เฮ็ดนิทานก้อมปันเบิ่งแน่ครับ
จาน
แล้วก็ปันพี่ปันน้องเฮานี่ได้เบิ่งแน่อาจารย์เพราะว่าพี่น้องเฮานี่ผมเชื่อว่าหลายท่านนี่ที่ติดตามผลงานอาจารย์นี่
แม่นแม่น
ถ้าเบิ่งแม่นบ่บ่าวเอ
แม่นครับแม่นครับ
แม่นบ่ พี่ผู้ไทดำ
ครับผมครับผม
ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนี่ถ้าเบิ่ง
แม่นครับ พระเจ้ารอ
ครับรอ แล้ว นอกจาก ผลงานนิทานก้อมแล้วอาจารย์ที่หายไปนี่อาจารย์ ไปเฮ็ดเพลงแนวโอ้หลายๆอย่างอาจารย์งานหลายครับ
หลายแนวอยู่ครับ
ครับหลายแนวอาจารย์นี่ก็ เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นครูเพลงเหมือนกันครับ แต่งเพลงให้ศิลปินหลายท่านที่ดังๆนะ บ่ว่าจะเป็น ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
ไผ่พงศธรเนาะ นะครับ
ไอ้ไผ่พงศธร
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำเพราะอ้ายมีแฮง อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ
วันศัก
บ่ว่าจะเป็นอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสง
พรพนา
บ่ว่าจะเป็น ผู้ใดครับ
นกพรพนา
นกพรพนาแล้วก็อีกหลายท่าน
โอ้หลายหลายอยู่ครับ
หลายท่านครับหลายท่าน กะ มาจากปลายปากกาของอาจารย์ศรีคันโซ่ครับ
กาลเกตเนี่ย
ครับ
จินตลา
โอ้หลายท่านหลายท่านครับหลายท่านแห้ง
ผู้ใดหลาย
แต่หนึ่งในผลงานที่ผมเชื่อว่าสร้างความสุขสนุกสนาน ความม่วนซืน
แม่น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 
ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องได้คือทอด นิทานก้อมครับได้ยินเสียงนี่
บาดนี้มาฟังนิทานก้อม เรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขย พากันไปต่อนกเขา พ่อเฒ่านั่นมักต่อนกเขาวันต่อไปยามนกเขาก็ต่อนกเขา ยามคือได้คือจากต่อนกขุมก็ต่อนกขุม เมื่อนั้นไปต่อนกเขากับลูกเขยชวนลูกเขยไปต่อนกวันต่อไป ได้บ่ได้ดอกมื้อนั้นก็ล่มคัก ย่างกายมองแล้วเกี่ยวหญ้าคาทิ่มไว้แล้วก็ สางหญ้าคา เห็นหยังเฮ็ดไปรถเล่าก็เลยห้วยถ่าในแม่ละทิศ โอ้ยังสิถ่ายยังไม่มารถพอมา ผู้ลูกเขยก็ส่งเฝ้าส่งฟัง ย่างก่อน ผู้พ่อเฒ่าก็สางหญ้าคาแล้วก็ว่างไปมัดสองมัดนี่ละห้วย ลูกเขยไหม ไปก่อนไว้แต่ว่าหมอนี่ ข้าวเดียวแล้วก็นำลูกเขยไปย่างออกนาลิบลิบพุ่นแล้วไปฮอดมองพุ่นแล้วมอง เราสิไปตอนนกเขาละมันเป็นต้นไม้เนื่องเนาะ นี่ละต้นนี่ละทิศท่าน พอมา ปีไก่นี่ท่าน ตกกกนี่ละห้ามันนี่หำบาดเบิดเลย ต่างว่า มาพวนมองตั้งพะเนียดเรื่องๆคุณ เดี๋ยวจัดการเองทิศ หาเจ้านี้ เดี๋ยวพ่อจัดการเองท่าน ลูกเขยก็นั่งเบิ่งนั่งซ่อมเงินเดี๋ยว รีบเบิ่งลาดเหล้าก่อนได้ไหมนั่นเห็นแล้วงามัน สบาย ขึ้นง่ายพ่อมกกไม้ซ้ำนี่ เบิ่งนะถ้าท่าขึ้นกกไม้ก็บ่เปลี่ยน เฮ้ย อยู่ซื่อๆทิศ เดี๋ยวพ่อจัดการเองมื้อนี่มึงฟังเสียงขันรถนกเขาไม่ต้องห่วงแถวนี่หลายขนาดพ่อมาเบิ่งไว้ท่าน บ่ต้องห่วง สบายเลยกินลาบนกเขาแท้เฮามื้อนี่ท่าน ลูกเขยกับหัวพ่อลูกเขย นี่ได้เลี้ยวะเนาะลูกเขยขึ้นป่า พอเฒ่าขึ้นกกไม้ก็จักจังได๋ก็กูจุกะจะ คือยังคนบ่คล่องนี่ล่ะก็สิมาเมาค้างหรือมันจังไดครับ ลูกเขยก็ซ่อมเบิ่งอยู่ ล่มก็ล่มแล้วมื้อแล้วเนาะ กองดาขึ้นแทนที่สิไต่ขึ้นคล่องแคล่วว่องไวก็เบิ่งเป็นทรงบ่คือจังไดดอก พายพะเนียดขึ้น ตกตายเด้อพ่อว่าซั่นลูกเขยว่าเฮ้อหาว่า ระดับนี้ มันก็นั่งขึ้นไปแล้วมันก็ ซ่อมนั่นซ่อมนี่เดี๋ยวพะเนียดว่างบังใดนะ ลวดลายก็ดอเด้เข้าห้านี่ก็เลย พอตะว่างแล้วแล้วก็ ลงมาเท่าแล้ว ปล่อยนกเขาไว้เทิงหันละ ตั้งไว้จังซั่นก็ได้ดอกไม่ยากได้อย่างนี้ทิศก็ท่านเพิ่นว่า ฮะไม่ยากก็ลงมาถ้าเบิ่งสิได้บ่ลูกเขยว่า โอ้ เบิ่งท่ามา เป็นตะตุกกกไม้แท้น้อพ่อเอ้ยมึงจะปากทิศมึงจะปาก ว่างนกเขาไว้ เอาดีๆเด้อลูกพ่อมื้อนี้สบาย ต่อให้มันได้หลายๆเด้อพ่อซื้อหัวอาหารให้กินแซ่บๆว่าแล้วก็ลงมานั่นล่ะบัดนี้สากกไม้เด้อบ่อยากโซ่ซื่อๆได้ทิศ โอ้ เอานกเขาว่างไว้แล้วพอเนียดว่างไว้แล้วครับมานั่งซ่อมอยู่ข้างล่างไว้แล้วก็ลูกเขย สูบวานสูบยาซะก่อนพักผ่อนเอามากันนะทิศ พันกันนะเอาไฟไว้กันนะ เหลียวกันแน่พันก็แน่ลูกเขยว่า โดนเตอแล้วนกเขามันก็เขา ต้นเดียวกันต่อบาทเนาะมัน เสียงขันบาทนี่สนั่นทีบ มันก็เล่งกันแล้วว่ะหุ้ย สบายแล้วทิศบาทเด้ถือยาสูบไว้เดี๋ยวพอเบิ่งก่อนเพิ่น มันมาไล่ใดมันตกงามบ่ใจฮ้อนนะพ่อเฒ่า พาตะลงจนจ้อนลูกไว้เหลียวเห็นมันก็ขั้นเหี่ยวแล้วบาดไม่แง่หำคนก็นะ เด้ไม่แง่ก็ไปฮึ ต่อเฟี้ยงมันยังไม่หลายไว้พ่อเฒ่าว่า หามันนี่ท่านแต่แท้ลูกเคยเอาไม่แง่ ลูกเคยก็แง่อยู่หั่นแหละโอ้ โอ้ย ถ้ามาหลายอะแต่ต่อเฟี้ยงมา แง่จังไดก็ว่างวกขึ้นมา ลูกเคยขั้นเขียวแล้วบาดนี่เบิ่งบาดนี่ ไฟจูดหมกหม่ำคนกันนะท่านเดกอกยาใต้แล้วตาบหลดว้ายอยู่ท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิศทิศ เฮ้ยอีหยังอยู่นี่แตนก็คักอยู่นี่ทิศแตนอย่ามาอย่ามาท่านแตนล่ามครอบละพ่อว่านี่ท่านโอ้ยท่านนี่นี่นี่มองนี่มึงอย่ามาเด้อมึงอย่ามาท่านว่าโตตอดใส่บ่ตอดมันตอดหมกหม่ำกูห้ามเอ้ยบาดนี่ท่านนี่นี่นี่ทิศทิศ หาหังหาหังหาหัง เอาไข่มันมาท่าเร็วท่านมันบ่เศร้าเด้อ ตั้งย้อนตั้งแง่ตั้งยันโอ้เดี๋ยวเราเจ็บ ฮะมันเป็นเลือนเบิ่นระบบบาดไถ มึงเบิ่งให้พ่อได้ไปหยังคิดท่านเฮ้ยลูกเคยว่า เอามาเบิ่งกันนะพ่อท่าน เบิ่งให้พ่อก็ได้ท่านโอ้ยตกไม่ขาดเลยกู หามึงเอ้ยเบิ่งอีกแน่พ่อท่านบ่ไปหาห้างมันเอาลูกมันมาท่า อันสั้นบ่เศร้าได้ท่าน ไปเก็บพะเนียดโลดบาดนี่ท่าน เก็บแห้งแล้วก็บอกลูกเคยไปเอาพะเนียดลงมาแล้วบ่ต่อบ่แตะหามันละบาดนี่กูบ่อยากได้ละนกเขาท่านโอ้ย บ่ไหวบ่ไหวท่าน ผู้ลูกเคยก็หัวขวนพ่อลูกเคยบาดนี่ขึ้นไปเก็บพะเนียดเก็บเอานกทั้งพ่อเฒ่าดอนอนวี่แวบแวบอยู่โอ้ยมันแตนสายพันธุ์ไหนเนาะถ้ามาตอดเจ็บตอดแสบแท้เนาะหามเอ้ย เก็บของแล้วก็ว่ากันเมื่อบ้านแล้วได้ยินเสียงนกเขาขันบาดนี่โคตรน่ะ มึงบ่ต้องมาขันเยาะเย้ยกูดอกท่านปะเมียทิศจบ
ได้ยินเสียงนี่โอ้ยมันมีความสุขแห้ง
มันเป็นความมักมันเป็นความมักพร้อมจ้ะความมักความชอบส่วนตัวพร้อมมันถึงออกมา
แม่นครับ มาผมนี่แหละครับผมก็อยากให้อาจารย์เฮ็ดอยากเบิ่งเจ้าอาวาสนะอยากเบิ่งเน้นหน่อยมันเป็นเจ้าอาวาสไป
คนที่มานี่อยู่ดิ
แม่นบอกครับโอ้ยดีใจครับดีใจดีใจ
รอบหน้าเพิ่นว่าสิไปนำมันว่า
ดีใจครับ ก็เลยเมื่อนี้นี่อาจารย์กลับมาเฮ็ดนิทานก้อมปันพี่ปันน้องเบิ่งอีกก็ตบมือให้อาจารย์นะครับ
ครับผมขอบคุณได้หลายครับเที่ยวหน้าพ่อใหญ่พวงก็เพิ่นน้อยอะไรสิมาครับ
ดีใจครับดีใจ
ดีบ่เดียวพ่อใหญ่
บานี้
หาพระนำเลย
พี่น้องสิไปเบิ่งได้อยู่ไสครับบานี้ผมสิบอกหม่องไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งได้ที่ นิทานก้อม สีคันโซ่พี่น้องให้พี่น้องไปเบิ่ง ไปกด Subscribe ติดตาม ฝาก ให้พี่น้องไปติดตามเบิ่งอาจารย์ให้กำลังใจอาจารย์ เพื่อพี่น้องอยากไปเบิ่ง คลิปใหม่ๆที่อาจารย์เฮ็ดนิทานก้อมเรื่องใหม่ๆ
บางเทื่อมันก็สิมีเพลงเขานำเลยเพราะว่าผมมีสองหน้า
ครับ
ครับ
บางที่ก็สิมีเพลงผลงานเพลงให้พี่น้องได้ฟังความ
เพราะว่ามันมีงานอยู่สองอย่างคือนิทานความนอกจากผมนิทานความแล้วผมยังอยู่ในวงการของวงการเพลง
ดีใจครับดีใจ ครับ
ครับยังออกมาเรื่อยๆ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่อาจารย์เฮ็ด เมื่อก่อนมันบ่มี YouTube บ่มีอหย่างจังซี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าก็ขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่
แม่น
ที่เฮ็ดให้มันเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่เสพสื่อ
แม่น
ต่อไปนี่เฮาก็สิได้เบิ่งนิทานก้อมแบบบ่ต้องไปซื้อแผ่นมาเบิ่งแล้วพี่น้อง
นี่ยัง คุยกันได้ทั้ง
ครับ
YouTube ตอบทุกคอมเมนต์
ครับ ครับ บ่ต้องไปซื้อแผ่นซีดีมาเบิ่งตะกี้ต้องไปหาเซาไอไปยืมแผ่นซีดีก็เจ้าเด้อ
แม่นๆ
เครียดในกันความแล้วเขามาลักแผ่น
ครับ แม่น เดี๋ยวนี้นี่ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่ตัว
ครับแม่น
เพิ่นเฮ็ดให้ คนหูจักบ่าวนิพนธ์คำตะกายเฮ็ดให้หูจักผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์หูจักบ่าวตาหูจักทีมงานบ้านนา
ครับ
อาจารย์ศรีคันโซคนหูจักอยู่แล้ว
ครับ
แต่กะ มาเฮ็ด YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วพี่น้อง
เขาจะว่าหนีไปทางไหนแหละเขาจะว่า
นั่นล่ะครับนั่นล่ะพี่น้องขึ้นฮอด
ครับ
ว่าง่ายๆกันว่าผู้ลางคนว่าเราตายแล้วมั้งมัน
<laughs> บางท่านนี่ก็สิบ่ฮู้จักเด้
อืม
ได้ยินแต่เสียงอาจารย์สีคันโซผมไปเบิ่งการค้นหา
ครับ
คำค้นหาล่าเขาเรียกว่าค้นหาหลายที่สุด
อืม
ของสีคันโซคือ อาจารย์สีคันโซตัวจริง
อืม
แสดงว่าพี่น้องที่ชื่นชอบผลงานหลายท่านก็อาจจะยัง
ครับ
บ่เคย เห็นอาจารย์
ทั้งมันมีทั้งช่อง YouTube ตั้งชื่อค่ายๆอย่างนี้นะครับ
โอ้ครับ
ตั้งชื่อค่ายๆนะแต่ว่ามีสีคันโซเขาเขียนนำทั้ง Facebook ทั้งอย่างมันมีเข้ามาสีคันโซลักษณะนั้น
ครับแต่ว่า
จำหนาวเนาะ
ตัวจริงเสียงจริงก็คือนิทานก้อม
ครับ
สีคันโซ
อืม
นั่นคือของอาจารย์สีคันโซแน่นอนครับ
มีรูปบ่าวนิพนธ์นำ
หน้าปกครับหน้าปกหน้าปก
แบบว่า
รูปนั่นจำได้ว่าเขาถ่ายอยู่บ้านน้องปินอยู่
แน่นแน่น
เขากำลังสิเดินทางไปน้ำกระดิ่ง
ถนนเส้นหน้าบ้านน้องปิน
นะครับ เอาจังซี่ครับพี่น้องขออนุญาตพี่อนุญาตน้องคุยกับพี่กับน้องไว้พร้อมกินข้าวไว้พร้อมเนาะ
ครับ
เอาครับกินข้าวกินข้าวพ่อครับกินข้าวครับ
กินข้าวพร้อมนะเอาที่แล้ว
ครับกินข้าวไว้พร้อมคุยกับพี่กับน้องเอาบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นกันเองแล้วเนาะอาจารย์ครับ
มัน เอาว่าจังแล้วแต่
คุยกับพี่กับน้องกินข้าวไปน้ำบ้านนี้ก่อนจะกินข้าวกินข้าวไปน้ำถามอาจารย์ไปน้ำครับ
อืม
อาจารย์พี่น้องคือ ถามหาหลายๆนี่อาจารย์ไปเฮ็ดจังใดไปอยู่จังใดครับ
มันก็ความจริง้
โอ ยมาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าว
ความมักส่วนตัวก็ คือมักอยู่นิทานกล่อมอ่ะ
ครับ
ช่วงหลังๆมากก็คือ
น้อย
โอเคครับ
มันหายไป
นะ ครับ
มันย้อนสาเหตุอย่างแน่ก็หลายแนวอยู่คือว่ามันมีหลายตัวเลือก
มา
ชีวิต
อืม
โอเคครับ
ของคนแต่ว่า
กินข้าวกันครับ
คำว่าความมักยังคือฮอด พวกพี่น้องที่เบิ่งนิทานกล่อมที่ถามหาลักษณะนี้นะ
ครับ
ไปอ่านตามคอมเมนต์ต่างๆพี่น้องยังให้การต้อนรับอยู่คือเก่า
อื ม
เห็นว่าเห็นนิทานกล่อมอีกก็มีคนหลายคนอย่างน้องนุ่งลูกศิษย์ลูกหาว่าอาจารย์คือเรียนนิทานกล่อมแน่
ครับ
อาจารย์คือเรียนนิทานกล่อมคือเก่าถ้าเบิ่งอยู่ลักษณะนี้มีทั้งส่วนตัวมีทั้งคอมเมนต์จาก
ครับ เมื่อ
เพจของผู้อื่นจากช่องของผู้อื่นนี่ก็มีคนเอ่ยถึงหลายๆนะ
อืม ครับ
เลยว่าลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เลยเฮ็ดตัวนี้ขึ้นมา
ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวว่ามีเมนู
มีเมนูอย่างเนี้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับมีเมนูลาบเทา มีต้มปลาปลาอย่างก็คือครับอาจารย์
ปลาป้อมปลาป้อม
ปลาป้อมป้อมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
บักป้อม
ปนปลาดุก
ปนปนปน
ป่นปลาดุก
ปนกับหมีปนกับหมี
ฝีมือนางเอกช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับพี่น้องครับ
แล้วเฮ็ดข้าวเดียวเด้
ครับ
แซ่บแซ่บเสมอ
เพราะ
ย่
ว่าผู้ชายนี่เฮ็ดเวียก
างไปเบิ่ง ว่าสิไปควบว่าสิไปซอยเล่าโยกา
ครับ ผู้ชายเฮ็ดเวียกน้องปินก็เลือกเอาขั้วผู้
เห็นแล้วเห็นผู้เดียว
โอเคครับ
เดียวครับ
เดี๋ยวซ่อน
สาเหตุที่เฮียไปโดนเป็นจังซั่นนี่ครับอาจารย์
กินนะซ่อนหน่อยให้เบาตาหน่อย
แต่ว่าก็บ่ลืมก็เฮ็ด
กินซ่อน
มีหลายแนว
ขออันนี้
ก็ถือว่า พี่น้องเฮาก็สิดีใจนะผมว่า แม่นบ่บ่าวเอ
ครับ
ดีใจผู้ลางคนมาให้กำลังใจ
เพราะว่าเพิ่นสิได้เบิ่งนิทานก้อม บางเพิ่นคึดฮอด ผมเชื่อว่าบ่มีแต่บ่าวนิพนธ์คึดฮอด
คอมเมนต์น่ะ มีกำลังใจขึ้นมาหลายเลย ตามที่ไปอ่านนะ
ขอจักเรื่องได้บ่เนี่ยครับ เอาบ่าวเอ บ่าวนิพนธ์ แม่น บ่าวภูไทดำเล่นให้จักเรื่องได้บ่เนี่ย
ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วพี่น้อง
ได้ ได้
ขอจักเรื่องล่ะ
ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว อาจารย์สีคันโซมาตั้งไกล มากินข้าว มาอวยพร มาซอยเฮ็ดเสาไฟ ถ่ายนิทานก้อม
เนาะ
บ่าวนิพนธ์จักเรื่องเนี่ย
มื้อหน้า
แม่นครับ
ครับ
เอาบ่าวนิพนธ์กับนางเอกเล่น
แม่นพี่น้อง
แสดงทุกคนเลยนะเนาะ
แม่น
ไม่แล้ว
ขอแสดงทุกคนเลย ให้อาจารย์สีถ่ายนิทานก้อม
เออ
ทีมงานยูทูบของ
ว่าอาจารย์ทีมงานเฮาถ่ายจังไดนะ
ครับ
แม่นครับ
เราสิตั้งกล้องไว้ว่าอาจารย์สีถ่ายจังได
ครับ
ตัดต่อลักษณะนี้
ครับ
ได้เบิ่งขั้นตอนแน่จะการถ่ายทำพร้อมเนาะ
เอาละบาดนี่ เอาแบบว่า ให้มีฉากนี่เลยอาจารย์ ฉากแบบว่า ผมสิจอบ ผมสิชวนเมียไปขึ้นเถียงนา
มีแน่นอน มี
แน่นอน มันต้องจังซี่ครับอาจารย์
ให้บ่าวเอมาใส่เบ็ดจอบ ครับ เห็นบ่ แม่งสิบอกเฮ้อ
บ่าวเอนี่มันขวางมาหาใส่เบ็ดแถวสวนผม
เออ
หันไปเห็น เอ้า กระต๊อบมันขึ้นเดืองดังเดืองดัง
เออ มันเป็น เอาซั่นเนาะ
โอ้ย แม่นละอาจารย์ครับ เอาเรื่องนี้เลย
แม่นแม่นแม่น
<laughs> บาดนี้ผู้ไทดำ ผู้ไทดำ ผู้ไทดำนี่ ผู้ไทดำเป็นตัวใดครับ
อีกผู้หนึ่ง
อีกผู้หนึ่งบ่
เรื่องนี้มันจะมีสองคนเด้ ผู้นี้ให้เป็นผัวอีหลี
โอ้ ครับ ครับ
ผู้นี้เป็นผู้มาลอยไหม
โอ้
เออ ผู้นี้บ่หลายหรอก เว้านำสองสามคนก็ดี
บ่าวตาคำตะกร้าไปใส่เบ็ดกับบ่าวเอทีมงานมานะ
นี่มันได้ยินเสียงหยังมัน เขาเจ้าเอิ้นหมามั้งบ่แม่น ได้ยินแต่เสียงนะ เอ๊ะ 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 เสียงเขาเจ้าเอิ้นหมาเขาเจ้ากินข้าว บ่แม่น กูว่าบ่แม่นน่ะนี่ เอิ้นหมาคือยังสิเสียงมาคือสิโยกวะ คุยกันนะ
เอาพี่น้องครับ ไอ้พี่น้องทำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่อาจารย์เว้าอันให้ฟังเนี่ยครับ คิดภาพออกแล้วว่ามันต้องม่วน แม่น มันต้องฮา
ถ้าลึงจัก
ฮาบ่ฮามันอยู่นำอาจารย์
ถ้าลึงนิดนึง พอเป็นกันน้ำกระแสให้พี่น้อง
ผมเชื่อว่าอาจารย์พากย์มาเนี่ยมันฮาอยู่แล้วล่ะ
เออ
กินข้าวกะแซ่บเลย
ถ่ายแล้วสิให้ไปเบิ่งอยู่ไสก็ ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นเบิ่งบ่ทันเด้อ้าย ช่องน่ะสิให้ไปเบิ่งอยู่ไสก็
เบิ่งอยู่ช่องอาจารย์ชี
ช่องไหนก็ ช่องนิทานก้อมบ่
ให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่ช่องนิทานก้อมสีคันโซ่ครับ
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
นิทานก้อม
สีคันโซ่ เบื้องหลังก็ไปหาเบิ่งนำช่องบ่าวเอ บ่าวนิพนธ์ไป
แม่น
ครับ นิทานก้อมสีคันโซ่ บ่าวนิพนธ์ น้องปิ่น สิเล่นนิทานก้อมครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งได้ที่นิทานก้อมสีคันโซ่
เพราะว่าทีมงานพวกเฮาลิงก์ซัพพอร์ตกันอยู่ตลอด
ครับ จับจับจับของเขามาเลย
เคยพิษหรอ
พี่น้องมากินนำกันนะครับเรื่อยๆครับ
แม่นบ่
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ว่าอยากอายว่าซั่น
ครับ
บ่อายหรอก
อันนี้พ่อบ่าวนิพนธ์ครับ พ่อบ่าวนิพนธ์เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าครับพี่น้อง ยังเพิ่งเข้ากล้องกับลูกชายครั้งแรก พอดีพ่อมาเยี่ยมมายาม มาเล่นนำ
เนี่ย ก็เลย เราก็เป็นอะไรท่านความนี่
มาเฮ็ดเสาไฟฟ้า <laughs> มาเฮ็ดเสาไฟฟ้าซอยครับ เฮ็ดเสาไฟฟ้าซอยลูก
เห็นแล้วนางเอกที่ท่านความ
ครับ
เฮียนอยู่ตรง เฮียนอยู่ทางหน้า แล้วสิแสดงซอยอยู่แล้วป่ะ
แม่นบ่
แม่น
ได้การครับ ได้การ อาจารย์ เดี๋ยวผม อาจารย์จะได้นักแสดง แต่ผมโพสต์เฟซบุ๊ก
แม่น
มื้ออื่น ใครอยากเล่นนิทานก้อมอาจารย์สีคันโซ่ มาแคสได้ที่โคกหนองนา บ่าวนิพนธ์คำตากล้า
แม่น
มื้อก่อนอาจารย์จะมาเนี่ย ผมผู้ไทดำ บ่าวเอ ทีมงานบ้านนา เชื่อมเหล็กไปนำกัน เอ๊ะ แบบนี้ไหม ยังสี่แล้วเบิดมื้อครับ น้องเสียงอาจารย์ เลียนแบบอาจารย์อยู่นั่นแหละ
ใส่เลย ส้นมือเลย
อย่า อย่า
ผู้นึงกำลังกินปลาป้อม
กินแซ่บ กินแซ่บพี่น้อง แซ่บแฮงมาเนี่ย
ความกินบ่มัก บ่มักปานใด
ครับ
เป็นหยังซื้อมา ซื้อมาก่อน
จำใจซื้อเลยนี่
คลิปนี้เฮาสิบ่ตัดครับพี่น้องครับ เฮา
เอาสิบ่ยาวๆเนาะ
เอายาวๆ ปันพี่ปันน้องเบิ่งบรรยากาศครับ
เบิ่งนำกัน
ครับ เบิ่งหญ้ากัน <laughs> เบิ่งหญ้ากัน
คันไฟบ่เข้าเฮาเมียดินี่
ฮะ
ไฟเข้าก็ยังสิเมียนี่
น้องคือบ่ทันได้เอาของง่ายแล้วสันทีเมียนี่กัน
สิบอกไฟฟ้าบ่ต้องเอาหม้อมาติดหรอกครับ
ไปกลับก็ได้เด้ เมืองสกลมันยากเลย
เราเองก็สิตื่นเต้นในเล่น
นะครับ อุดมสมบูรณ์อยู่บ่ทางคำตากล้า แนวกินแนวอยากต้องกิน
มื้อนี้ว่ามีขายอยู่ตลาด ตัวก็เลยวันศีล
ครับ ยิ้มบ่
ลาบเทา ลาบเทานี้บ่าวเอไม่ได้กินนานแล้วนะ บ่กล้ากินไหมครับ
ของแท้
ลาบเทาเดาได้อันนี้
อันบ่ อันนี้
อาจารย์ครับ บ้านนี้สิถามอาจารย์ มันสีเขียวเป็นหยังมันเกิดลาบเทาครับ มันเกิดเทาครับ
อ๋อ จักได้บ้าน มองนี่ละมองตัน
มันสีเขียวนะ มันบ่แม่นสีเทาไหมครับ
บ่แม่นครับ ขึ้นเท้าครับ
อ๋อ
เท้าเอาเหรอ
เท้า บ่แม่นเทา
โอ้ เท้า เท้า
เออ นั่นเทานี่เป็นสี ย่ามไปเอาเขาเจ้าสิเท้า เท้าคือว่าบ่แม่นตัก ค่อยๆเฮ็ดเท้าเอา แน่นอนมาจากคำว่าเท้า
คำใหญ่ๆเลยมัน
เฮาว่าเท้าบ่แม่น
เหมือนเท้า
ภาษามันเพี้ยนไป
ครับ
แต่ความจริงคือเท้า ค่อยๆเท้าเอาเด้อ มือเท้าเอาขึ้นมา เฮ็ดแฮงบ่ได้มันสิหลุดออก นี่แหละคือเท้า
เท้า
เท้า
เว้าคือกัน ผมเคยไปเชียงขวางนะ เขาว่าเท้าคือกัน เท้า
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 เท้า กองเป็นภูเขาอยู่เชียงขวางอ่ะ
คันคือท้องถิ่นเขาเว้าเร็วเขาสิว่าเอาเท้ามา
ครับ
ลาบเท้าบ่ มันก็กลายเป็นเท่า
ครับ
ว่าเท่า เท่าไป
ครับ
แต่ความจริงคือเป็นเท้า
เท้า
คือเท้า เท้ามันฟูเด้
เท้า
มันฟูแม่นบ่
ครับ
อีหยังกระซ่างที่ฟูอยู่ ยามเฮาเอาแนวไปสอนเอิ้นเท้า ภาษาอีสาน
กะ
อร่อย
สุดท้ายก็ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้บ่าวนิพนธ์มากะ ขอให้กลับคืนไปหาพี่หาน้อง ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง
ผักสดดี
คิดสิ่งใด
ตั๊กแตน
ก็สมหวังดังปรารถนาที่คิดไว้ครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอ้ายไส้ ผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ครับ มาซอยเฮ็ดงาน ขอบคุณน้องไส้ บ่าวตาคำตะกะ ขอบคุณบ่าวเอทีมงานบ้านนา ขอบคุณอาจารย์ศรีคันโซ แล้วก็พี่น้องฝากไปเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ ทุกๆท่าน ทุกๆช่องอยู่นี่ ไทเฮาก็สิตุ้มหอม ตุ้มโฮมเอากันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มีแนวแซ่บๆ ก็เอิ้นกันกิน ปันกันกิน ก็สิสร้าง เขาเอิ้นว่า
สร้างสรรค์
สร้างสรรค์
สิ่งดีๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง
สิ่งดีๆ ครับ ครับ สิ่งดีๆงามๆ ปันพี่ปันน้องเบิ่งในสไตล์ของแต่ละคนแต่ละช่องไป
แม่น
ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนี่นะครับ นั่งกินข้าวกินน้ำซุ่มแซวกันกับพี่กับน้อง ผู้ไทดำ น้องไส้ บ่าวตะ บ่าวเอทีมงานบ้านนา อาจารย์ศรีคันโซ
ครับผม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ มา